สวัสดียามเช้าค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ อากาศสดใสมาก เช้านี้ดื่มน้ำผลไม้ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ อากาศดีจริงๆเลย เงียบสงบแล้วก็สบายใจมาก มองไปเห็นดอกเข็มสีขาวออกดอกสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เวลาเข็มขาวออกดอกนี่ต้นเขาสูงหลายเมตรเลยล่ะค่ะ เป็นน้ำผลไม้รวมนะคะ สดชื่นยามเช้าค่ะ เช้านี้ได้ฟังข่าวจาก YouTube ช่องอื่นนะคะว่า มีพ่อแม่นะคะเสพกัญชาแล้วก็มีลูกประมาณสามเดือนนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เด็กวัยสามเดือนเองอ่ะคิดดูสิคะ แล้วพ่อแม่ก็สูบกัญชาทั้งสองคนเลยล่ะค่ะ แล้วก็ทะเลาะกัน แล้วคิดจะทำร้ายเด็กอายุสามเดือน สามเดือนนี่ยังเรียกว่าทารกอยู่เลยนะคะ บ้านเมืองเราเนี่ยมีแต่ข่าวแย่ๆแบบนี้ทุกวันเลยนะคะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นประชาชนหรือว่า เอ่อ ใครๆก็แล้วแต่นะคะ ควรจะตักเตือนตัวเองนะคะว่าหลีกเลี่ยงกัญชา หลีกเลี่ยงน้ำท่อม หลีกเลี่ยงยาเสพติดนะคะ มันไม่ดีหรอกค่ะ มันทำให้สมองเนี่ย อืม ไม่มีสตินะคะ ทำให้อารมณ์แปรปรวน อ่า โมโหง่าย ดุร้าย เวลาไม่ได้กินกัญชา ไม่ได้กินน้ำท่อมนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คนอย่าไปกินเลยค่ะ น้ำท่อมกัญชายาเสพติดมันไม่ดีหรอกค่ะ ดื่มน้ำผลไม้ที่เราปั่นเองก็จะดีนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อนะคะ เรานะคะทำดีกับคนที่รู้จักความดีของเรา ที่เขาเห็นคุณค่าของเรา เราทำดีกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรา หนึ่งครั้งสองครั้งสามารถสัมผัสได้ว่าเขามองไม่เห็นคุณค่ากับเรา มีแต่อยากได้ของเรา มีแต่อยากโกงของเรานะคะ แล้วก็เป็นคนชอบขอ ขอในสิ่งที่แพงๆ โซให้เห็นถึงความไม่เกรงอกไม่เกรงใจนะคะ คนประเภทนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นคนประเภทนั้น เราก็ถอยห่างนะคะ เพื่อนๆทั้งหลายนะคะ ถอยห่างมาตั้งหลักพิจารณานะคะว่าไม่ควรคบและให้เลิกคบไปเลยนะคะ แล้วทุกท่านหรือเพื่อนๆนะคะ ก็จะเกิดความโปร่งโล่งใจได้มากเลยล่ะค่ะ คนประเภทชอบขอแบบไม่เกรงใจ พอไม่ให้แล้วก็โกรธ พานทะเลาะ พานจะเข่นฆ่าเขา หรือกรรโชกทรัพย์เขา หรือกรรโชกขู่เอาสมบัติเขานะคะ คนประเภทนั้นน่ะ เป็นบุคคลที่อันตรายเป็นภัยกับผู้คนรอบด้านและถือได้ว่าเป็นภัยสังคมแบบร้ายแรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว หรือว่าคนเพิ่งเพิ่งรู้จักกัน หรือคนที่หน้าตาเป็นคน แต่จิตใจเหมือนเดนนรกแย่งชิงมาเกิด คนประเภทนั้นมีอยู่เกลื่อนดาดนะคะ บางคนหน้าตาสวยมาก บางคนหน้าตาหล่อมาก บางคนพูดจาดูดีมาก แต่จิตใจเป็นสัตว์นรกนะคะ หรือเขาเรียกว่าเดนนรกนะคะ สร้างปัญหาให้กับคนดีๆ อย่างมากมายนะคะ เช้านี้ก็ไม่อยากจะพูดข่าวอะไรที่มันอ่าเครียดๆนะคะ เราพูดแต่สิ่งอ่าสลับถึงความสดใสกันบ้าง สลับพูดในเรื่องที่สดใสกันบ้าง วันนี้ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวเผื่อว่าเจอภาพสวยๆ ก็จะได้ส่งเข้า YouTube นะคะ เราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ประคับประคองกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ไม่สองหน้าสองตาหรือว่าหลายจิตหลายใจนะคะ ไม่เล่นละครกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราต้องมีความซื่อสัตย์ เราต้องเป็นคนที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อสังคมหรือทุกคนรอบข้างนะคะอร่อยมากเลยดูดอกเอ่อราชพฤกษ์ ดอกราชพฤกษ์เนี่ย เดือนนี้ก็จะเบ่งบานมากทีเดียวเลยนะคะ ก็ฝากผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวจังหวัดไหน ประพฤติตัวให้ดีๆนะคะ อย่าเอ่อสร้างความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆนะคะกับคนชั่ว ถ้ามันทำอะไรชั่วๆกับเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปคิดล้างแค้นมัน เพราะว่าคนทำชั่วก็จะได้รับเวรกรรม ไม่ช้าก็เร็ว ผลกรรมมันจะส่งสนองมันไม่ช้าก็เร็ว คนทำชั่วจะไม่มีความสุขในชีวิต เพราะมันจะต้องหลบหลีก หลบหลีกความชั่วของมันเอง หลบหลีกมุมนั้นมุมนี้ สารพัด เพราะว่ามันรู้ตัวของมันเองว่าได้กระทำผู้ใดไว้นะคะ มันกระทำผู้ใดไว้ ให้ร้ายกับผู้ใดไว้ มันก็จะหลบหลีกตัวของมันเอง ถ้ามันเริ่มต้นชีวิตวัยรุ่นแบบผิดๆ หรือพ่อแม่มันสั่งสอนแบบผิดๆ ให้เป็นมา เอ่อ ให้เป็นแบบ เอ่อ นักเลงที่ เอ่อ เลวๆ เลวมากๆ อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะต้องมีความทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาเป็นนักเลงแล้วล่ะค่ะ นะคะ เขาไปฆ่าใคร เขาไปทำใคร เขาก็ต้องหลบหลีก เขาจะไม่มีความสุขเลยในชีวิต บางครั้งบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเลย เพราะอะไร เพราะว่าไปติดคุกอยู่บ้างล่ะ อ่า ถูกประหารชีวิต หลังจากที่ศาลตัดสินแล้ว แบบนั้นก็มีนะคะ บางคนเนี่ยนะ ถูกประหารชีวิตโดยที่ไม่ได้ล่ำลาพ่อแม่ก็มี จากคดีชิงทรัพย์ คดีฆ่าคนต่างๆนานานะคะ เพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนนะคะ ศึกษาว่าการเป็นคนดีเป็นอย่างไรนะคะ คนเราเนี่ยมีโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นสร้างแต่ความดีอย่าสร้างความชั่วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ปลูกดอกไม้เองเราก็ต้องมองเองนะคะ เหนื่อยเราก็หยุด เราไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร เราทำไปตามสบายสบาย สำหรับผู้ที่เป็นลูกจ้างก็ต้องทำงานอย่างจริงจังนะคะ ทำงานให้สมกับราคาที่เขาจ้างนะคะ อย่าทำใหญ่ทำโตในทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะมีความสุขทางใจนะคะ คือจะไม่มีคนเกลียดนะคะ อืม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ